ออกเดินทางจากหาดใหญ่จะพาไปทางฝั่งอันดามันเพื่อ จากหาดใหญ่มาถึงแยกพัทลุง จุดพักรถจุดแรกเพื่อจะเข้าห้องน้ำ ที่นี่ปั๊มปตท แยกพัทลุงครับ ก่อนที่จะเลี้ยวไปทางฝั่งอันดามันผ่านจังหวัดตรังเพื่อไปยัง Krabi ครับ ฝนตกตลอดทางเลยครับ ขอเข้าห้องน้ำก่อนครับ ตอนนี้ผมออกจาก ปั๊มปตทที่เข้าห้องน้ำแล้วครับ ใจข้างหน้าคือสี่แยก พัทลุงครับ แล้วเราจะเลี้ยวซ้าย ผ่านจังหวัดตรังเพื่อจะไปทะเลฝั่งอันดามันครับ ระหว่างทางก็มีจุดท่องเที่ยวหลากหลายให้ชมเป็นจุดท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไปตรัง สามสิบ กิโล Krabi หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลครับ นี้ผมอยู่ใจกลางเมืองตรังครับ เพื่อนๆที่จะมาตรังก็จากกรุงเทพก็สามารถมาทาง รถยนต์ หรือมาทางรถไฟได้นะครับ รถไฟสายอันดามันก็จะมายังจังหวัดตรัง แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีกันตัง ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของฝั่งอันดามัน ตอนนี้ผมจะข้ามรางรถไฟแล้วครับ ซ้ายมือคือสถานีรถไฟจังหวัดตรังครับ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เมืองไทยการเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถส่วนตัว ก็จะแวะจอด ปั๊มน้ำมันเพื่อจะเข้าห้องน้ำอย่างผมเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วเราเดินทางต่อครับ ที่จะพักรับประทานอาหารกลางวัน ก็เป็นขนมจีนโกจ้อย อยู่ที่ อำเภอเหนือคลอง จังหวัด Krabi ครับ ซึ่งจะต้องเลี้ยวขวาเข้าทางแยกไฟแดง เป็นแยกกลางเมือง เหนือคลองนี่ครับ ไฟเขียวแล้วครับ ไปเลยครับ เลี้ยวเข้าซอย ถนนเทศบาลสองครับ ร้านจะอยู่หลังศาลเจ้าจีนแห่งหนึ่ง แล้วก็เลี้ยวซ้าย จะเจอซ้ายมือเป็นศาลเจ้าจีน ขวามือคือร้านขนมจีนโกจ้อย ร้านดัง นี่ครับเพื่อนๆขนมจีนโกจ้อย สั่งกลับบ้านได้ครับ มีไก่ทอด ที่อร่อยนะครับ ทอดอยู่บนกระทะข้างหลังนะครับ ผักมาชุดใหญ่เลยครับ ที่นี่จะเน้นผักครับ พร้อมกับไก่ทอด แล้วก็ไข่ต้มครับ ราคาณปัจจุบัน พฤศจิกายน หกสี่ครับ ผมชอบกินผักดองเลยครับ นี่ครับ ทางขวามือของผมเนี่ยครับคือ International Airport Krabi ครับ ตัวเมือง Krabi จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ทุกคนผมจะวิ่งไปทาง Aonang ก็ต้องตรงไปก่อนนะครับป้ายชื่อเรือนไม้ บริเวณร้านเป็นอาคารโดมไม้ไผ่นะครับ นี่คือข้าวเหนียวทุเรียนใช้ข้าวเหนียวดำมีทุเรียนเป็นชิ้นๆนะครับท่องเที่ยวด้วยขับรถยนต์ด้วยตัวเองในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของการเดินทาง ซึ่งผมมาถึง Aonang แล้วครับ เห็นไหมครับ ฝนตก แต่ทะเลยังเรียบอยู่เลยครับ แล้วก็กล้องก็สั่นไม่หยุดเลยครับ ซ้ายมือเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของ souvenir ต่างๆ แล้วก็มีที่พัก มีแทททูด้วยครับ ให้ดูขวามือครับ โอ้กล้องสั่นไม่หยุดครับ น่าจะเป็น stabilizer ของตัวกล้องตัวเองครับ ยามเย็นปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินช้อปปิ้งหาอาหารที่ถูกใจถูกปากรับประทาน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในซอย ที่จะเป็นซอยตันของ Aonang ก่อนครับ แล้วก็ พักที่นี่ครับ ทุกคนมาดูห้องน้ำกันก่อนครับ เปิดถึงเจอห้องน้ำเลยครับ ภายในห้องพักครับ เป็นโทนสีม่วง ตัดกับสีเทา แล้วก็ผ้าปูที่นอนสีขาว ในส่วนของระเบียงห้องพัก จะเป็นวิวสระว่ายน้ำครับ